ไก่เลยกูจับไปเต็มที่ไปเลย มื้อนี้เอาสองโตไปเลย ผู้สาวถ่าแล้ว ผู้สาวถ่าแล้ว
มึงมาเฮ็ดหยังอยู่คอกไก่กู
เฮ้ย เป็นจั่งใดล่ะ น้องๆ คือบ่โทรมาหาวะ เป็นจั่งใด อ้ายนั่งถ่าแต่โดนเลยเด้นี่ อุ้ย หรือมีผู้บ่าวใหม่แล้วบ่ โอ้ย เว้าปุ๊บก็มาปั๊บเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล อ้ายบ่าว
เฮ้ย เฮ็ดหยังอยู่นี่
น้องกะนั่งเล่น อ้ายบ่าวเฮ็ดหยัง
กะนั่งเล่นคือกันนี่ล่ะ ถ่ารับโทรศัพท์อยู่นี่ล่ะ เมียมันบ่อยู่
คิดฮอดอ้ายบ่าว
คิดฮอด เออ กะคิดฮอดคือกัน
โอ้ย ใจตรงกันเลย
เออ ว่าจะได ว่าจะไดมื้อนี้ อยากกินอีหยังบอกอ้ายมา
ว่างบ่นี่ อ้ายบ่าวว่างบ่
ว่าง ว่าง ว่างเสมอ
น้องอยากกินต้มไก่
อยากกินต้มไก่
แม่นจ้า อ้ายบ่าวมาให้กินแหน่ได้บ่ เอามาต้มกินนำกันได้บ่
ได้ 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 เดี๋ยวอ้ายสิจับไก่ไปให้ คราวเดียว
จ้า กินต้มไก่แล้วก็กินแนวอื่นเนาะ อ้ายบ่าวเนาะ
ได้เลย คันเดียวนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเอาซ้ำนี่ละ เดี๋ยว
โอเค น้องถ่าเด้อ ฟ้าว
เดี๋ยวมีอ้ายสิได้ยิน รอสักครู่
จ้า คิดฮอด จุ๊บจุ๊บ
จ้า จุ๊บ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  นี่ มื้อนี้ละ เบิ่งลูกไก่ก่อนนะ จับไก่ก่อนเว้ย ผู้สาวอยากกินต้มไก่แล้ว
ตะไคร้กันนะ ใส่ต้มยำแซ่บ บักห่าเฒ่าตัวน่ะ มาจอบๆ มองๆ อีหยังอยู่นี่ เบิ่ง จอบเบิ่งมันก่อน
เฮ้ย มึงเสร็จกูแท้มึง อุ้ย ไปเห็นดอกเว้ย
สิลักไก่กูแท้บัก
เข้าลกไก่เลยกูจับไปเต็มที่ไปเลย มื้อนี้เอาสองโตไปเลย ผู้สาวถ่าแล้ว ผู้สาวถ่าแล้ว
มึงมาเฮ็ดหยังอยู่คอกไก่กู ฮะ มึงมาเฮ็ดหยังบักขี้เหล้า ฮะ ผู้ใดถ่า ผู้สาวทางใดถ่าไก่มึง หือ หือ ผู้สาวทางใดถ่าไก่มึง หือ สิมาลักไก่กูไปต้มให้ผู้สาวกินบ่ ฮะ ฮะ มึงมานี่ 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 ลุกขึ้น มึงลุกขึ้น มึงมานี่
โอ๊ย โอ๊ย
มื้อนี้นะมื้อเป็นมื้อตายของมึง ฮะ มึงมา